หมดรอบนะ
ไปข้างล่างดีกว่าป่ะพี่
พี่อัดบนนี้นะได้มา อัดได้มาบนนี้
แล้วพี่เดินไปก็ออกไปอีกนะ
ถ้าไปนู่นมันจะเอาเข้าง่ายมันจะไม่เข้าเสาไง เอามาเลยเหรอพี่ ผมว่ามันจะเข้าเสาอะดิ
อย่าไปกลัวมันพี่
ให้มันตึงมาตึงมาไม่ถึงเสาหรอก
เดี๋ยวเข้าแล้วเนี่ย
เอาหมุนไวดิ
พี่อัดขึ้นมา
ไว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 
เสาเสานี่เสา
ไวดิไวดิเนี่ย
แค่มันลอยนี่
มากับช่าง
เนี่ยพี่นี่
อย่าเล่นรอบดึงเลย
พดจ้ะ
จะไปแล้วไปแล้ว
เอามาเร็วมานี่
นิกนักล่าสายคลอง
เอามา เอานี่ดันไปฝั่งโน้นไป
ปลาสวายจ้ะ
ไอ้ปืนปืนปืน
นั่งรับปืนนะ
โอ้ยแล้วยางใครมาเนี่ยพี่
ไปไหนแล้ว
เนี่ยเขายังนะ
นี่จ้ะช่างพด
แล้วม้วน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 
ช่างพดนครปฐมจ้ะ กำลังยิงปลาสวายจ้ะ
ทำทำพี่ พี่พี่ออสพี่พ่อยัง
ไม่โผล่หรอกดึงกลับมา กลับมาแล้วม้วนเลย ม้วนดิ
พี่วางปืนข้าวเลย
นี่จ้ะช่างพดจ้ะช่างพดนครปฐม
เอาออกไปแล้วม้วนเร็ว ม้วนเลยม้วนม้วน
หมูได้เนอะ
จ้ะปลาสวาย
พี่อาร์ตกลับมาทีอาร์ตกลับมาที ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กำลังจะปลาสวายขึ้นจ้ะ
ม้วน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  โอ้ยโอ้ยเลยไทโพ
เฮ้ยเทโพเนอะเทโพพี่พี่นิก
เลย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 แล้ว
บ่แม่นปลาสวายจ้ะปลาเทโพจ้ะ
พี่โตพี่ออสพี่ออสมาสามทีมาสามที
<laughs>
ต้องพี่ออส
ช่างพดนครปฐมจ้ะกำลังอยู่ซอยเอาขึ้น
บอกแล้วพี่เทโพใหญ่เทโพใหญ่ เทโพป่าพี่นิกพี่นิกของกลาง เทโพใหญ่พี่
โอ้โห
ปลาเทโพจ้ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นเอ้า
ขึ้นแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวทำนิ่งๆเลย
พันหมดแล้ว
ไม่ไรไม่ไร
เขาจะพานะพี่ จะฆ่ากันนะเอาพี่ออส
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่ต้องของแล้ว
ไอ้น้องไอ้น้อง ขอเลยพี่ปล่อยขอเลย
ผมแล้วนะ
ตัวปูนี่
ตะขอไม่ได้พี่ตะขอกัน
มันแกว่งมันยาก
ต้องฝังก่อน
ไม่พันดึงออกมา ปล่อยสายมันก็ลงไปเด้
เอาปืนมา
นี่ลงมาดึงมาดึงปลามา
ไปไหนแล้วพี่มุ้งนั่นน่ะ
สายมันปัก ดึงมาพี่ดึงมา
ไอ้ปลาเนี่ยเดี๋ยว พี่นิกปลาล่ะ
ตายอยู่ใต้สะพานนี่
ปลาอยู่ใต้สะพาน
ดึงมาดึงมาม้วนขึ้นมา พี่พี่พี่หลังก่อน เอามาเอามาเอาเลย
เออ
เห็นไหม
อยู่แล้ว
ไหลจับ
เอาไปเลยเอาตัวก่อน
ลบลบเทโพด้วย
เดี๋ยวผมได้พี่
เทโพจ้ะเทโพ
เจ็บ
ของดีรังสิตครับผม
พี่สุดยอด
โอ้ยมือ
มันเลยลูกอ่ะ
ไม่ขึ้นดิพี่
ตัดเลย
โอ้โหว่ายมา
นี่ลูกผมติดอีกแล้วอ่ะ
ที่ปาก
ติดพี่ฝังเลยอ่ะ
โคตรปืนมาแล้วนะแล้วปืนลงฉาง
ตีไว้ยิงช้างเลย เนี่ย
พี่นิกต้องตั้งพี่นะพี่พูดไม่นะ
ครับผมตัดเลยพี่
ผมม่อยแล้ว
สุดยอดครับเทโพครับผมประมาณสี่โล
เฮ้ย
ได้ครับ
ห้าพี่ฮัลโหล
บ้าผ้าห้าปลา
ฮัลโหลว่า
ได้เหรอห้ากว่าเหรอพี่ โอ้ยเป็นไง
นี่จ้ะจากช่างพดจ้ะ
นี่ครับ ช่างพจน์ครับผม
ผมไม่ได้ยิงนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ช่างพจน์เกี่ยวครับยอด
พี่โตพี่โต
พี่โตเกี่ยวครับเป็นไงครับ
ว่า
ผมต้องแบ่งครึ่งนะ
พันอยู่ครับ พันเข้ามาใส่สายพี่โต เกี่ยวโชว์เลยครับ
พี่โตมากพี่โตพี่ออส ได้
ขาใหญ่แถวรังสิตครับ
มันเรียกจะฆ่าพี่
ตัวใหญ่
กินเยอะด้วยครับ บอกเลยกินกิน
ไม่ใช่ช่างม้วนไปอ่ะม้วนของผมไม่พันอ่ะ
กินกินทั้งซอย
พี่ช่อง
ครับฝากผลงานนิกนักล่าสายคลองนะครับ